ดู
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ยังมีจ่าอูแล้วนะคะ ทุกคนหมูกระทะในตำนานนะคะแต่ว่ามีหลายสาขามากเลย
กูถามจริงอ่านแล้วเหรอ อ่านแล้วเหรอ
อ่ะแล้วค่ะ
เอาใหม่อีดอก
เอาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไอจ่าอูแล้วนะคะพี่อีฟวันนี้เราสั่งเป็นชุดไหนคะพี่อีฟ
วันนี้เราสั่งชุดใหญ่เลยนะคะห้าร้อยบาท ก็จะได้ประมาณนี้
มีผักด้วยนะ
แล้วก็มีผัก
นี่
ได้เยอะไหมคนคนละวันได้เยอะไหม
กระเช้าเฮ้ยกระเช้า เฮ้ย ทำไร
ได้เยอะไหมอีว่า
เยอะมาก เนี่ย
เออ
เยอะนะ
มันก็จะรวมทุกอย่างใช่ไหมแบบทั้งทะเลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ
ทุกคนต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่เองนะสี่โมงนะคะ
สี่โมง
คือ คนแบบก็มีประมาณสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโต๊ะนะคะก็ยังยังไม่เต็มนะ
ใช่ เกือบสิบโต๊ะแล้ว
แบบว่าบรรยากาศคือโต๊ะใหญ่โต๊ะกว้างมากทุกคน
แต่ว่าตรงเนี้ยคือเราอยู่สาขาอ๋อเหมือนรัชโยธินรัชโยธินเออแถวรัชโยธินอะไรอย่างเงี้ย
พหลโยธิน ตรงข้างๆ เอส ซี บี นะคะตรงธนาคาร
แต่ว่าคือ มันก็จะแบบเสียงรถจะดังหน่อยเพราะว่ามันก็อยู่ติดถนนอะไรอย่างเงี้ย
ติดถนนเลย
เราก็จะมาลองดูว่า
ซึ่งเราก็จะแบบมาท้าทายความหน้าเยิ้มให้ทุกคนดูนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนซิลิโคนที่อยู่บนหน้าเราก็จะไหลเยิ้มหมดเลยหรือเปล่า
ว่า แดดประเทศไทยเวลานี้
ร้อนมาก
เออทุกคนคือร้อนมากจริง
อากาศแบบนี้นะคะ กับกินหมูกระทะเวลานี้ จะเป็นยังไง จะอร่อยแบบท้าแดดไหมเดี๋ยวลองดู
ๆอร่อยท้าแดดคือ
ก็มันร้อนไง เออ
ร้อนทั้งแดดร้อนทั้งเตา
เออ
อย่าแย่งกันพูดค่ะกูโยนไม้ไม่ทันค่ะ
หิวแล้วอ่ะทุกคน
แล
กินเลย้ไหมกินเลยได้ปะ
ว
อ่ะแล้ว เทน้ำจิ้มให้ครบทุกคนนะ อีดอกแล้วเทน้ำจิ้มอีนี่มันเทน้ำจิ้มให้ ทุกคนคะเรามีทีมงานมาด้วยแต่ว่าทีมงานอะค่ะมันเทน้ำจิ้มให้แค่ตัวเองค่ะทุกคนอ่ะทุกคนก็จะเห็นแค่มืออ่ามันเทให้แล้วค่ะทุกคน
อย่าว่าเพื่อน
ไม่ต้องกลัวมันเจ็บลูก
เออแต่น้ำจิ้มที่เนี้ยคือน้ำจิ้มอ่ะของจ่าอูเขาก็จะแบบว่าเป็น signature ของเขาแต่ละ
เออเอาถ้วย
ก็จะเป็นเหมือนน้ำจิ้ม
มึงอาหารน้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มให้ขายแบบว่า
เอาให้กล้องดูหน่อยอีสาน
นี่ไง
ก็จะ
ก็คือผู้โชคดีได้ถ้วยสีดำนะคะ เป็นถ้วยใหญ่กว่าเพื่อน
ขอตะเกียบหน่อย
เอาอย่าวีนเพื่อนวีนทีมงานแหละ อ่ะแล้วเป็นไรอ่ะหม้อจะไหม้แล้วอีดอกไม่เอาอะไรขึ้นสักอย่าง
ก็ร้อนๆ
เอา เอา
เยี่ยมรู้ไปเนี่ยที่สามจานเราสามจานสี่ก็ไม่ได้ปิด
ร้อนๆแบบนี้ก็มีตัก
อ่ะใครจะพูดกรุณาหยิบไมค์ไปอีสัตว์มันไม่ได้ยินเสียงนะกูบอกเลย
นี่เราลงแล้ว
เออโอ้ยกรุณาหาที่คลุมหัวมาด้วยค่ะทุกคนน่าจะหัวเหม็นอยู่
ได้ข่าวว่าคุณยังไม่สระผมหรือเปล่า
ยังไม่สระผมมาสองวันแล้วเพื่อที่จะมากินอันนี้ค่ะ อีลี่
มึงไม่ต้องใช้อะไรเหี้ย มาไป
อย่าตีกันเอาจะเตะแล้วเด้อล่าสุดจะเอาเก้าอี้ทับหัวแล้วเด้อ
อ่ะถือไว้สิอ่ะพูดไปอีฟแนะนำไปแต่ถ้วยมีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นเบคอนนะคะ
ฉันรอ น้ำจิ้มเด็ดเหรอ
อร่อยมาก
เด็ดยังไงอะเด็ดเหมือนใบไม้หรือเปล่า <laughs> มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงสมคำล่ำลือไหม
อร่อยอ่ะ
สมคำล่ำลือหรือเปล่า
อร่อยจนแบบ
ส่งนะ
อีฟอร่อยทุกอย่างเลยป่ะอีฟ
นี่ไง กิน
ไม่อยากชิมน้ำจิ้มบอกที่เขาบอกว่ามันอร่อย
หน้าก็ทำเมือกเมือก
อร่อยจริงๆ
อีต้องบังหน้ากูอีสัตว์ดอกแฟนเขาก็ไม่เห็นหน้ากูอีดอกแล้วหัวมันก็ขาดไปแล้ว
อย่าตีกัน
แขนบังหน้าเพื่อน
นี่ทุกคนเราจะกินให้ดูอันนี้เรากินผักไปก่อนเนาะเพราะหมูยังไม่สุก
ด้วยความที่ฉันหิวน้ำเมื่อกี้ แป๊บเดียวสุกอ่ะเฮ้ยน้ำมึง
อีสัตว์กินน้ำกู
เอากินน้ำ
อีดอกมันกลัวกลัวจะกินก็ไหนก็ ไม่กล้ากินอ่ะ
เออ
ทุกคนมันใส่หลอดกลับหัว
ความหิวเป็นเหตุ
มันใส่หลอดกลับหัวทุกคน
นี่ใส่เนื้อให้หน่อย
หิว เอาทีมทีมงานตักน้ำให้หน่อยค่ะ วันนี้เรามีทีมงานมาด้วยนะคะทุกคนทีมงานเราก็จะโดนสับสับ
มันก็จะใส่ไหมนะ
สับ
โดนด่า
มึงมันยังไม่สุกเพราะมึงอ่ะก็รีบแดกอีสัตว์ก็รู้
สุมันกินได้แล้ว
แล้ว
ไม่สุกแล้วแดกได้
อันนี้ตัก
ที่น้ำจิ้มคือมันน้ำจิ้มอร่อย
เฮ้ยน้ำจิ้มเขาแบบอร่อย
อร่อย
จริงๆ
ดูดิจิ้มแซ่บ
มันเป็นที่อะไรอ่ะพูดพร้อมกันก็ไม่ได้พูดเนี้ย
เดี๋ยวเพิ่งกัดเดี๋ยวกูตอนนี้กูหิวอ่ะ
มึงรีบสั่งน้ำเพิ่มเลย
ยกมือดีพวกมึงอยู่ฝั่งนั้นอ่ะเขาไม่เห็นด้วยหรอกโง่ ยิบ
ชูขึ้น
อย่าอย่าดุเพื่อน
หมายถึงว่าชูน้ำเพิ่ม
เฮ้ยมึงกูอยากกินอ่ะแต่มันยังไม่สุกสักอันเลยทำไงอ่ะ
กินกินไปเหอะเดี๋ยวมันก็ไปย่อย
มึงไม่ทันเพื่อนหรอก
เออ
นี่เหมือนคนใบ้เลยค่ะ
อันนี้คือกุ้งสุกอย่าง
สุกแล้ว
ทำไมเป็นสีนี้มันไม่เป็นสีส้มๆอ่ะ
กินไป
มัน
อีสัตว์
เถอะอันนั้นมันสุกเกินอันเนี้ยอร่อยมันจะแบบกรุบ
เพิ่งสุก กรุบ มันจะกรุบ
เอาจริงปะเอาแขนลงได้ไหม
อ่า อะไรขอโทษ
ใส่วุ้นเส้นใส่ผักหน่อยดิ
อีสัตว์มันอร่อยนะ
อร่อยแบบพูดไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้กูเหนื่อยกูเลยพูดไม่ออกอีสัตว์
อร่อยแบบต้องกินต่ออย่าหยุดกิน
อะไรแบบหยุดไม่ได้
เอออร่อยแบบหยุดไม่ได้
อร่อยแบบร้อนก็ยอม
นี่แหละคือไม่มีใครสนใจกล้องแล้วนะเขาคือกินอย่างเดียว
อร่อยแบบร้อนขอร้อนร้องขอชีวิต
ทุกคนเรารีวิวแบบเรียวๆให้ดูเลยนะ
อีดอกคือไม่ได้โกหกอันนี้คืออร่อยจริงๆ
ใช่อร่อยจนไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ลองแบบว่า
มันมีร้านไหนที่เราไม่ได้
มาแวะกินได้
มันมีร้านไหนที่เราไม่ได้รีวิวจริงๆได้หรอปะ เราพูดตามจริงหมดนะ
ทำไมพวกมึงไม่ไปรีวิวกับฝีมือละ
บอก
อุ้ยตอกไข่ลงไปหน่อยดิ
ตอกไข่คือ
ตอกไข่ ใส่ในนี้
นี่พี่ก็จะเป็นโชว์ตอกไข่แล้วหนึ่งนะคะทุกคนเป็นเล่นกายกรรมตอกไข่
ปู
นี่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 
เอออันนี้อยากรู้ว่าชุดละเท่าไหร่
วายมึง
บอกไปแล้วอีสัตว์ห้าร้อยต้นคลิปย้อนดู
อะไร เฮ้ยไม่มีเงินนะ
กูบอกไปแล้ว
ไม่มีเงินนะ
คำนี้มันคุ้นๆนะ
นี่แม่ฉันจะดูให้ดูอันนี้คือแบบ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ๋ออืม
นี่คือทุกคนเราจิ้มแล้วนี่คือจิ้มแล้วมาอยู่ไหนวะจิ้มแล้วจะกินให้ดู
มึงนำรถแล้วใส่เยอะ
แซ่บ
ปกติกินทุเรศกว่านี้ไม่ได้
พอแล้ว
แซ่บแหง
หรอ
อร่อยมากมึง
ไม่พอแล้วน้ำรถ
เอา
อะไร
มึงดู
ดูผักที่เรา
มึงดูน้ำรถหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย ใส่ผักอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อีดอกเขาเป็นเขาจะกินเป็นอันนี้แหละมึงมันเรียกว่าอะไรนะที่คนจะกินแต่ผักอ่ะ
อะไรอ่ะ
Healthy
Healthy
มังสวิรัติ
ไม่ใช่เออมังสวิรัติ
ไม่แม่กินได้
ขับรถไปแล้วหรอ
เดี๋ยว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 
ขับรถไปแล้วหรอ
ขับรถไปแล้วเหรอ
เสียงดังเชีย
ดังมึงเนี่ยตอนเนี้ย
อีดอกแล้วน้ำจิ้มอุ้ยขอโทษ
วุ่นวายมากทุกคน
นี่ขอสามชั้นหน่อย
น้ำจิ้มโดนเสื้อกู
ฮะ
สามชั้น
อร่อยไปหมดแล้ว
นี่คือห้าร้อยมันได้เยอะจริงๆนะอันนี้คือมันมันได้เยอะมาก
สาม เบคอนเบคอนนี่คืออันไหนวะ
ใส่ไปเยอะแล้วแต่เลือกกินไม่ทัน
มึงรอให้รออุ้ย
นี่เหรอเบคอน
ติดมึง รอให้มันสุกก่อนมึงสั่งเพิ่มไหมมีสั่งอะไรเพิ่มไหม
มีแบบว่าสั่งแยกก็มี สั่งแบบแยกๆออกมา
จริงเหรอ
ยังไงอ่ะ
มันมีใบอยู่
ใช่ใช่มันสั่งแยกใส่
ไม่ได้สั่งในชุดอะสั่งแยกสั่งแยกนั่นไงดูดิ
ห้าสิบร้อย
เท่าไหร่อ่ะ
ลี่แนะนำสิ
ขอ ขอหน่อยค่ะทีมงาน ทุกคนมันก็จะมีอยู่สาขารัชโยธินอ่ะมันจะมีเป็นชุดใหญ่กับชุดเล็กชุดชุดเล็กอาจจะสามร้อยชุดใหญ่ห้าร้อยแล้วก็ถ้าเพิ่มหมูอ่ะเพิ่มห้าสิบเบคอนห้าสิบอะไรเงี้ยเพิ่มอย่างละห้าสิบแต่ก็จะมีมาม่ายี่สิบวุ้นเส้นยี่สิบเข็มทองอะไรอย่างเงี้ยแต่จะมีรวมทะเลถ้าเพิ่มมาก็ร้อย
เฮ้ยนมมีนมแล้ว
แต่ในนั้นไม่เห็นมีหมูสามชั้นมันก็เขียนหมู
หนึ่ง มาดูเอง
มากิน
มากินเองอีดอก มาเถอะ ก็อร่อยแหละ
อร่อยมาก
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้
ได้
อร่อยมากค่ะเนี่ยค่ะ
จริงๆคือทีมงานเราก็อยากเข้านะคะทุกคนเข้าเฟรมอะแต่ว่า คือมันแคบ
ยอค่ะ
จีบอกว่าอยู่แบบนี้สบายใจกว่า
เออ
อยู่ให้พวกกูสาบอะนะให้พวกกูด่านะ
อย่าไปด่ามัน
พี่ดอกกินเสียงดังอะไรขนาดนั้นนะ
ให้รู้ว่าอร่อย
อีพี่ดอกไข่ลงแล้วไข่มันก็ไม่สุกอะ
นี่ให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
อะไร
ไข่
ทำไม
วุ้นเส้น
เสียงรถมันก็จะดังๆนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันติดอยู่ติดถนนนะ
แบบ healthy มากเลยอ่ะสัตว์
คือเราอยากโชว์น้ำจิ้มมากรีบขอขอเหยียบน้ำจิ้มหน่อย อ่ะโชว์โชว์หน้ากล้อง คือทุกคนอ่ะก็เข้าใจว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยแหละเขาก็เลยแบบอ่ะอีดอกจะได้ไม่ต้องขอมาบ่อย
อร่อยมาก
ก็เลยแบบให้เป็นเหยือกมาเลยจ้า
อยากขอสูตรอ่ะ
เข้มข้นนะ
ชอบอ่ะชอบ
ขโมยกลับบ้าน
เติมปะ
เออ
ขโมยกลับบ้านหนึ่ง
หรือมันต้องเปิดฝาวะ เก็บขาเลย
หมึกกรอบอะไรก็แบบไม่เหม็นคาวเลยนะ
นะคะทุกคนเราจะมากินให้ดูจริงๆจังๆว่ามันอร่อยแค่ไหน
อายโยย
อันนี้หมูแต่
หม้อไหม้หมดแล้วนะคะ
ฉันจะกินหมูไหเบิง โอ้ย
ขับรถได้เหรอ
ร้อนมากอ่ะทุกคน
นี่จิ้มกับน้ำจิ้มอะพี่อีฟ
น้ำจิ้มคือเด็ดมาก
ทุกคนคือน้ำจิ้มอ่ะ
อันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึกสดมาก
มันเด็ดที่น้ำจิ้มจริงๆเลยต้องบอกเลยจังหวะนี้น้ำจิ้มเลิศยี่หลี มันจะเป็นน้ำจิ้มแบบว่าคือจังใส่ข้าวคั่วไหม
ใส่ใส่
ใช่ไหมเขาเรียกว่าข้าวคั่วป้าภาษาไทยอ่ะ
อืม
เออแล้วเราก็แบบ
อืม
แซ่บอีหลีทุกคน
อืม
แบบไม่กินอ่ะ อะไรนะตอแหลอีซ่า
อร่อยมาก
คือกูคิดว่ามันจะไม่พอแดกชุดหนึ่ง
ปลาหมึกแบบสดอ่ะ
นี่ นี่ผักบุ้งนะทุกคนปลูกเมื่อกี้ได้กินเมื่อกี้สดใหม่
เธอบอกเธอชอบผู้ชาย
กูบอกเข้าใจมุกนี่
โอ้ย ไม่เล่น TikTok หรอ
เฮ้
เล่น TikTok ไปแล้วหรอ
อย่างกันกินอะไรกันนะ
อร่อยไง
พวกคือฉัน อันนี้ฉันว่ามันแสบแล้วน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมันบ่คือหมองอื่นไหมอะน้ำจิ้มมันแสบอีหลี
กูตัวจะแตกแล้ว
อืม
ค่ะทีมงานว่าไงนะ
ตัวจะแตกแล้วค่ะ
ตัวจะแตก
ชุดแบบไม่อำนวยเลย
ก่อนตัวจะแตกคลิปจะแตกแล้วค่ะ
และแบบตึงแล้วเนี่ยตึงแล้ว
เฮ้ยคือมันแซ่บจริงๆทุกคนนี่ต้องบอกเลยว่ามันแบบ เออมันแซ่บ หาอร่อยมันได้หลายอยู่เลยมันบ่ได้แพงปานนั้น กินเถอะอีหยังมันมันบ่ได้แพงปานนั้น
นี่กินสี่คนยังไม่หมดเลยอ่ะทุกคน
เบิร์ดแล้วฟังเพิ่ม
สั่งเพิ่มนิดเดียวเองนะก็อิ่มอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าหมูน่ะ
เนี่ยยังไม่หมดเลย
หมดแล้วแหละเธอโชว์ขนาดเนี้ย
จะอิ่มแล้วอ่ะ
เออน่าจะเหมือน
แต่อิ่มนะ
มีแต่คนเดินมาตรงนี้เขา
ชุดหนึ่งห้าร้อยบาท
ฉันมาหาอร่อยมันกับบ่ได้แพงมันกับพ่อแบบ เขาทำนี่แหละราคามันก็ประมาณนี่แหละ มันก็ได้หลายอยู่
ซึ่งปลาหมึกไม่สุกอ่ะ
ยังไม่สุกอ่ะ
เมื่อกี้กูกินอ่ะไม่สุก
สั่งอันนี้มาด้วยเหรอ
ของสดไม่อันนี้อยู่ในนี้
อันเดิมอะ
อร่อยอะ
ปลาหมึกกรอบมันจะอยู่ในชุดด้วย
อร่อยปลาหมึกกรอบ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่คาวด้วยนะปลาหมึกอะ
ไม่ขาวของสดมาก
สดมากคือนี่เลี้ยงอยู่ข้างหลังร้าน
สดแบบไม่ต้องผ่อนเลยค่ะทุกคน
เลี้ยงหลังร้านเลยจ้าสดแบบเลี้ยงหลังร้านเลยจ้า
เขาบอกว่าอะไรอะมึง
หน้าเลยค่ะ
ใช่ ตอนนี้น่าสดมาก
ปลาหมึกกรอบจ้าทุกคนปลาหมึกกรอบยั่วๆจ้า
น้ำจิ้มคือน้ำรั่ว
ก็คือมาแล้วต้องมาอีก มาซ้ำ
สปอนเซอร์ยาสระผมนี่ต้องเข้าแล้วล่ะ
คือแบบอร่อยอ่ะ
สปอนเซอร์ยาสระผมต้องเข้าสปอนเซอร์อะไรอีกที่ต้องเข้า
พัดลม
พัดลมฮาตาริ
ระบุด้วยเหรอ
ระบุ
อ่ะแต่นี้เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้ามันตู้เย็นหรือเปล่าวะ
เบอร์ห้าด้วยวะ เบอร์ห้าอีกแล้ววะ
ทีมงานของเรานะคะ เขาก็พูดไปเรื่อยเลยนะ
นี่ดอกคือมันอร่อยจริงๆ อร่อย เออ ทุกคนค่ะก็จะสังเกตได้ค่ะพี่เต้ยเขาแอบแอบนะคะ เขาเป็นแอบแอบนะ
ฉันร้อน
แอบแอร์ไอ้สัส
ร้อนมากอะทุกคน
เหงื่ออะไรใครย้อยเลย
ดูจากควันหน้าเตาแล้ว
เออ ใครฉีดหน้ามาก็ระวังหน้าเยิ้มเนี่ยหน้าระวังหน้าย้อยเลยเนาะ
ไม่น่ารอด
เออ
คลิปนี้ต้องขออภัยในความน่า นะคะ
แอบเนาะ ธรรมดาเฮียเขาพูดออกมาเถอะ
เราไม่อยากพูดเราไม่ชอบพูด
อาจารย์
อาจารย์
แอบเนาะเขาสวย
อืม สวยหลาย
เฮ้ย
เรารับเรารับรีวิวทุกอย่างนะทุกคน สปอนเซอร์ทุกอย่างเข้าได้นะคะ เราทำเต็มที่มากเลยนะทุกคน ทุกอย่างเข้ามาเถอะห้าบาทสิบบาทแล้วหมด เลี่ย ไปซื้อถ่านรีโมทแอร์หรือยัง
รู้แล้วดูหมดแล้ว
เออค่ะทุกคนทุกคนเราจะมีทุกคนคะถ่านรีโมทเข้าได้นะคะเพราะว่าห้องเด็กฝึกงานเรานะคะ
ไปยืมมันเป็นหนึ่ง
ก็คือแอร์เปิดไม่ได้มาหลายเดือนแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีถ่านเลยค่ะ
ไม่ได้ใช้ไงก็เลยไม่อยากซื้อมาใส่
กูจะตาย
อ่ะทุกคนเราก็ได้กินไปหมดแล้วนะคะทุกคนขออนุญาตอยู่ใกล้ไมค์นิดนึงนะคะจะไม่ <laughs> เราก็กินไปหมดแล้วนะคะทุกคนก็สังเกตว่าจากหม้อดำจ้ะ
อิ่มมา
ไม่
ไม่
หม้อหรือว่า
อะไรนะ
หม้อหรืออะไรนะ
หม้อหรือว่าคนข้างหลัง
อะไรอ่ะ
ใส่เสื้อดำไ
เตย
อ๋อ
ง
ทุกคนค่ะร้านนี้คุณมีขออนุญาตให้คะแนนที่ เก้าจุดห้า
อันนี้ก็ให้ เก้าจุดห้า
ให้เก้าค่ะเพราะว่าเรามาร้อน
จุดห้าก็คือที่ไม่เต็มก็เพราะว่าหนึ่งอากาศมันร้อนมาก
มัน เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีก็ตัดแค่อากาศร้อนมัน
ใช่
มันไม่ใช่ความผิดของร้านเรามันคือความผิดของเรานั่นแหละที่เรามาเร็วเกินไป
มันแบบร้อนมากอ่ะ
อันนี้คือตัดคะแนนแบบตัวเองนะเนี่ย
แต่ด้วยแบบอาหาร
ตัดคะแนนตัวเอง
อาหารราคาอะไรแบบเนี้ยถือว่าให้ผ่านเลยเพราะว่าแบบไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
อาหารคือสิบสิบสิบ
ก็สิบก็สิบแต่ว่าบรรยากาศก็จะได้ยินเสียงรถดังหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ติดอะไรหรอกก็นั่งแบบชิลๆไปแต่ว่าแนะนำว่าให้มาเร็วนิดนึงไม่งั้นคือเขาไม่รับจองโต๊ะ
ใครจะมาทานก็ขอแบบว่าแนะนำให้พ ไอ้ที่
ที่ครอบผม
ที่หุ้มผมอะค่ะ
เหมือนที่อาบน้ำอ่ะ
เพราะว่าควันมันแบบเยอะมาก
ใช่
เออก็ร้านหมูกระทะอีสัตว์
เนี่ยสระผมมาแล้วก็หัวเหนียวเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อย
เจ๊อย่าอุ้ย
สำหรับ
ร้านเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดบ่ายสามครึ่งไม่รับจองโต๊ะ อืมไม่รู้ว่าปิดกี่โมงนะคะ แล้วก็เออ walk in เข้ามาได้เลย
ที่นั่งเยอะมาก
มีหลายสาขามากทุกคนลอง search ใน YouTube เอ้ยใน Facebook ก็ได้ ว่าจ่าอูหมูกระทะก็คือมันจะขึ้นเป็นสาขามาให้เลยว่ามีสาขาไหนบ้างก็เท่านั้นแหละง่ายๆอีดอกไปหาแดกได้เลย อร่อยทุกร้าน
ไป
สำหรับวันนี้พวกเรานะคะเทย Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้ อี พี หน้าพวกเราจะพาไปรับประทานอาหารที่ไหนก็ไปเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย